สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูมาก แต่ว่ามีความสำคัญต่อตัว Microsoft Excel มาก เพราะมันคือต้นแบบของ Microsoft Excel นะครับ โปรแกรมที่ว่านั่นก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า Multiplan นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น spreadsheet ตัวแรกนะครับที่พัฒนาโดย Microsoft ซึ่งออกมาในปี 1982 หลังจากโปรแกรม VisiCalc 3 ปีนะครับแล้วก็รันได้ในหลากหลายแพลตฟอร์มมากเลยนะครับ จะบน CPM DOS Xenix Commodore 64 แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีเวอร์ชั่นที่รันอยู่บนเครื่อง Mac ด้วยนะครับ ในปี 1985 เนี่ย แล้วเวอร์ชั่นที่รันบนเครื่อง Mac นะครับ ถือว่าเป็นตัว Business Application นะครับ ตัวแรกที่ขายบนเครื่อง Mac ที่ไม่ได้พัฒนาโดยตัว Apple เองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของตัว Multiplan แล้วก็ทดลองใช้ดูนะครับ แล้วก็อาจจะดูว่าเนี่ยมีส่วนไหนที่ยังใช้มาถึงตัว Excel บ้างนะครับ อันนี้ผมใช้ตัว DOS Box นะครับ เดี๋ยวผมซูมหน้าจอมาเลยละกันนะครับ อันนี้ผมมีตัว Multiplan ติดตั้งไว้แล้วนะครับ โปรแกรมชื่อว่า MP เนี่ยผมก็พิมพ์ MP เข้าไปเนี่ยอันนี้เป็นหน้าตาของ Multiplan นะครับ อันนี้รองรับการใช้งานเมาส์เลยเนี่ย ตัวบล็อกขาวๆที่ผมเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้คีย์บอร์ดเป็นหลักละกันนะครับ สิ่งที่จะสังเกตเป็นจุดแรกๆก็คือ ตรงคอลัมน์นะครับ เป็นหมายเลขนะครับ ไม่ใช่ A B C เนี่ยนะฮะ ส่วนทางแถวเนี่ยก็เป็น 1 2 3 มันจะรู้จักในชื่อของ R1C1 ก็คือการอ้าง Cell Reference แบบ R1C1 Style ซึ่งอีกอันหนึ่งที่เราเห็นบ่อยๆ มันก็คือก็เรียกว่า A1 Style เนี่ย ซึ่งเป็นแบบที่ VisiCalc นะครับ เป็นผู้คิดค้น แล้วก็ใช้ต่อมาเรื่อยๆ อย่างเช่น Lotus 1 2 3 แล้วก็ Excel ส่วนที่เป็น Default ก็ยังใช้เป็น A1 Style นะครับ แต่จริงแล้ว Excel เนี่ยรองรับแบบ R1C1 ด้วยนะครับ สามารถทำได้เช่นกัน วิธีการใช้งานตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นระบบเมนูนะครับ เพียงแค่ว่าจะ activate เมนูจะกดตัว escape แทนที่จะกด slash เหมือนของ VisiCalc กับ Lotus 1 2 3 แล้วพอเรากดแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวแท็บนะครับ เลื่อนไปแต่ละ choice หรือว่าจะกดตัวอักษรตัวแรกนะครับ ตัวใหญ่ตัวแรกเนี่ยก็ได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวลองมาดูวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆ อย่างเช่นตัวพวกเนี้ยเซลล์เราก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้ แล้วเวอร์ชั่นนี้นะครับ คือมีขนาดแบบนี้นะครับ น่าจะ 4095คูณ255 หรือ 256 นะครับ อันนี้คือมี 4,095 แถว แล้วก็มีอีก 256 คอลัมน์ ก็ถ้าคำนวณมาก็ได้ประมาณ 1 ล้านเซลล์นะครับ ซึ่งก็เยอะพอนะครับ ซึ่งตัว 1 ล้านเซลล์เนี่ย ถ้าเทียบกับ Excel ในปัจจุบันนะครับ แค่เท่ากับคอลัมน์เดียวของ Excel ก็มีอยู่ล้านแถวละ อันนี้คือทั้งแถวคอลัมน์รวมกันนะครับ ซึ่งจริงแล้ว 1 ล้านนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะฮะงั้นวิธีการใส่ข้อมูลนะครับก็ง่ายๆ อย่างเช่นผมต้องการที่จะลบข้อมูลก่อนแล้วกัน มาดูวิธีการลบข้อมูลปกติเราคิดว่าจะใช้ปุ่ม delete ใช่ไหมครับ ซึ่งเมื่อก่อนไม่ใช่นะ อย่างเช่นอะไรเนี่ยผมกด delete มันก็ไม่ลบที่ตรงแถวที่ 5 คอลัมน์ที่ 1 ผมต้องมาเลือกตรงนี้นะครับ พอเลือกตรงนี้ได้ก็กดตัว B เนี่ย blank ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะบอกว่า blank cell ตรงนี้คือจะลบอันไหน มันก็เขียนว่า R5C1 ก็คือแถวที่ 5 คอลัมน์ที่ 1 แบบนี้นะครับ หรือว่าผมจะ delete คอลัมน์ที่ 1 ทิ้งนะครับ ผมก็มาตรงนี้เอาเมาส์คลิกก็ได้ delete คอลัมน์เราบอก delete 1 คอลัมน์กด enter ไปนะคราวนี้ก็ได้ clean clean อ่ะสมมุติผมพิมพ์แบบนี้ ผมจะใส่ตัวข้อมูลเข้าไปในเซลล์เนี่ย หลักๆมันก็จะมีตัว alpha กับตัว value นะครับ อย่างเช่น alpha เนี่ยคือพอจะใส่แล้วต้องเลือกซึ่ง alpha เป็นตัวเมนูอันแรกเนี่ย ก็ส่วนใหญ่มันก็กด enter เข้าไปเลย ก็แสดงว่าตอนนี้เราเข้าสู่โหมดการใส่ใช่ไหมตรงนี้เป็น alpha เนี่ย ก็คือพวกที่เป็นข้อความอ่ะ อย่างเช่นผมพิมพ์ว่าเมนูเข้าไปเนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็โชว์เมนูขึ้นมา แล้วพอผมเลื่อน อันนี้ก็ใช้ลูกศรหรือจะใช้เมาส์ก็ได้ครับ เลื่อนไปเซลล์ที่ต้องการ แล้วตรงนี้ตัวอัลฟามันก็ถูกเลือกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสามารถกด enter เพื่อทำคำสั่งนี้นะ ผมก็พิมพ์มอคค่าแล้วก็เลื่อนลงมากด enter อีก ลาเต้แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วตรงนี้ผมก็พิมพ์เนี่ย เอสเปรสโซ่แบบนี้อันนี้ถ้าใส่ตัวเลขทำยังไงนะครับ ใส่ตัวเลขเนี่ยเราก็กด enter เข้าไปเหมือนกัน แล้วเราก็ใช้เครื่องหมายเท่ากับนำหน้าเดี๋ยวตัวอัลฟานี้ก็จะเปลี่ยนเป็น value ให้นะครับมาพิมพ์เท่ากับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนมาที่มอคค่าพิมพ์เท่ากับ สมมุติเป็นจำนวนแก้วที่ขายได้แล้วกัน ขายได้ 15 แก้ว เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวเลข เพราะว่าถ้าเราไม่บอกเท่ากับข้างหน้านะครับ มันจะถือเป็นอัลฟาอย่างเช่นผมพิมพ์เลข 5 เข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ มันชิดด้านซ้ายเนี่ย ซึ่งก็ในปัจจุบันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อะไรที่ชิดด้านซ้ายเนี่ยจะหมายถึงตัวอัลฟาพวกข้อมูล แต่ตัวเลขที่จะเอามาคำนวณเนี่ย มันจะต้องชิดด้านขวา อันนี้เป็น default นะฮะงั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข 5 ปกติคีย์แบบง่ายๆ แล้วก็พิมพ์เท่ากับ 5 เข้าไป เห็นไหมครับ พอเราพิมพ์เท่ากับเข้าไปนะมันจะโชว์เป็น value ตรงนี้ แต่ตัวเครื่องหมายเท่ากับจะไม่ปรากฏอยู่ใน เซลล์นะครับ หรือว่าเรามาตรงนี้นะครับ ผมจะพิมพ์ตัว V ก็ได้ย่อมาจาก value นะครับเนี่ย ตรงข้างล่างตรงนี้ แต่นี่จะเป็น alpha พิมพ์กด V เข้าไปเห็นไหมครับ ตรงนี้โชว์เป็น value แล้วเราก็พิมพ์ 20 เข้าไป เห็นไหมฮะคราวนี้มาดูวิธีการใส่สูตรนะครับ อย่างเช่นผมต้องการหาผลรวม ผมก็เนี่ยมาตรงนี้กด V ก็ได้ value แล้วเราก็พิมพ์ sum เข้าไป แล้วเราก็ใช้เนี่ยลูกศรขึ้นลงเห็นไหมครับ อย่างเช่นตรงนี้มันจะบอกว่าเนี่ย R แล้วก็อยู่ในตัววงเล็บเหลี่ยมเนี่ย-3หมายถึงว่าขึ้นไป 3 แถวนะครับ แล้วก็ C เนี่ยอยู่ที่คอลัมน์เดิม แล้วเราก็บอก colon อันนี้เป็นแบบ RC style colon เสร็จปุ๊บเราบอกว่าจะเอา sum ตั้งแต่ขึ้นไป 3 แถวจนถึงขึ้นไป 1 แถว ผมก็กดลูกศรขึ้น เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ที่คอลัมน์เดิมนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเห็นตัวเลข 40 ออกมาเห็นไหมครับเนี่ยแล้วตรงนี้ผมก็มาพิมพ์ total อันนี้ก็คือวิธีการของตัว Multiplan นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ผม enter ไป unit sold แบบนี้ อันนี้ enter price เข้าไป อย่างเช่นตรงนี้บอกอ่ะตรงนี้ผมต้องการขยายคอลัมน์ก็ได้มาดูมันติดเกินไปนะครับ เราก็มาดูที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ format นะครับ กดตัว F แล้วก็กด W คือ width เนี่ย อันนี้ใช้เมาส์กดแล้วกันจะได้เห็นบน นี่แล้วตรงนี้ width ตรงนี้นะครับ ในเป็นแบบ character D คือ default เนี่ย เราก็พิมพ์เข้าไปสมมุติว่าเอา 15 เนี่ย แล้วก็ enter เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะได้ อันนี้คือ user interface แบบที่เป็น text base เนี่ย นะพอมาถึงตรงนี้ตรง price เนี่ย ผมก็พิมพ์ v เข้าไปได้นะครับ เพื่อจะบอกว่าอันนี้เป็นราคานะ จะพิมพ์เท่ากับหรือ v ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ มอคคาสมมติลาเต้70เนี่ย อะไรอย่างนี้เอสเปรสโซ่พิมพ์ v เอา 40 ก็พอแบบนี้นะครับ แล้วผมก็สามารถเอาตัวนี้ จำนวนที่ขายคูณราคาเนี่ย ก็มาถึงก็พิมพ์ V เข้าไป แล้วก็ใช้ลูกศรเลื่อนไปทางซ้าย 2 อัน มันก็จะบอกว่าเนี่ยอยู่แถวเดิมนะครับ คือหลังตัว R นี่ไม่มีอะไร แล้วก็ตัว C วงเล็บ สี่เหลี่ยม-2ก็คือไปทางซ้ายมือ 2 คอลัมน์ มันก็คือค่าของ unit sold ของมอคค่าที่มีค่า 15 เนี่ย คูณด้วย ตัวที่อยู่ทางซ้ายของมัน 1 คอลัมน์เนี่ยเราก็เรียกอย่างนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือสูตรที่เขียนแบบสไตล์ที่เรียกว่า R1C1 เนี่ย ซึ่งใน Excel ตอนนี้ก็ยังมีoption ให้เลือกอันนี้นะครับ เพราะหลายคนจะชอบอันนี้ตอนที่เขียนมาโครผมว่าอันนี้เนี่ยจะทำให้การอ้างอิงถึงเซลล์นะครับง่ายกว่าแบบสไตล์ A1 อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับนะเพราะฉะนั้นตามนี้เราก็ได้ละนะครับ ก็ได้ 900 นะครับ 15คูณ60 เนี่ย แล้วคราวนี้มาดูการ Copy บ้าง อย่างเช่นผมต้องการ Copy สูตรนี้ ลงมาอีก 2 อันเนี่ย ผมก็เห็น command ตรงนี้เนี่ยมี Copy ก็คลิกไป แล้วก็ Copy down เห็นไหมครับ แล้วก็ดาวจากตัวนี้ดาวไปกี่เซลล์ผมบอก2เซลล์เนี่ยเห็นไหมจากเนี่ย สูตรที่อยู่ที่ R4C4 copy ลงมา2เซลล์คราวนี้ก็กด enter ไปนะครับ5คูณ7ได้35 20คูณ40เป็นแบบนี้ นะฮะ แล้วเราก็สามารถบอกตรงนี้ v sum ของตัวนี้นะเลือกตัวแรกเสร็จกดโคลอน1ครั้งแล้วก็มาเลือกเนี่ยตอนจบนะกดลูกศรขึ้นไปวงเล็บปิด เนี่ย sum ยอดขายแบบนี้เป็นต้นหรือว่าจะหาค่าเฉลี่ยก็ได้อย่างเช่นหาราคาเฉลี่ยเนี่ยสมมติว่าตรงนี้ผมพิมพ์ average เนี่ย เราก็เดาได้ก็คือฟังก์ชันก็ชื่อก็เนี่ยคง average เลื่อนลูกศรขึ้นกดโคลอนนะมาคลุมช่วงนี้ เราก็ได้ average แบบนี้ นะครับเดี๋ยวตัวพวกนี้จะ format ให้มีคอมมาอะไรก็ได้นะครับเราก็เลือกมาอย่างนี้ผมใช้เมาส์คลิกให้ดูเนี่ย format ตรงนี้นะมันเลือก format แล้วก็เลือก cell นะครับ ตรงนี้มันก็จะมีแบบว่าให้ชิดซ้ายชิดขวาอะไรใช่ไหมครับอันนี้เราผมจะมาที่ format ตรงนี้คือเริ่มต้นมาเป็นอันนี้แล้วก็กดโคลอน1ครั้งนะครับมันจะได้เลือกได้หลายๆเซลล์แบบนี้ อันนี้ก็จะเหมือน Excel ปกตินะครับเลือกช่วงเนี่ยตัวเซลล์เริ่มต้นแล้วก็เซลล์จบคั่นกันด้วยตัวโคลอนเนี่ยแล้วผมก็กดแท็บ เพื่อที่จะมาหาตัว format ตรงนี้ถ้าจะใช้คีย์บอร์ดนะครับเนี่ยแท็บหนึ่งครั้งเป็นอันนี้แท็บอีกครั้งหนึ่งเป็นตัวนี้ แล้วผมก็กดลูกศรไปทางขวานะครับคราวนี้มันก็จะมี format ให้เลือกนะครับอย่างเช่นผมเอา format แบบนี้ กด enter เห็นไหมครับตรงนี้ก็มีใส่คอมมาให้ละอันนี้ก็คือสไตล์ Multiplan คราวนี้เราจะเซฟทำไงนะครับมันจะใช้ตัวนี้เรียกว่า transfer นะครับ นั่นเนี่ยก็คลิก transfer แล้วก็มี save แล้วก็บอกว่าเซฟเป็นไฟล์ชื่ออะไรตรงนี้แล้วก็แก้ได้นะครับเนี่ย ไฟล์ตรงนี้เดี๋ยวเราจะกดตัว งั้นมาตรงนี้นะครับไฟล์ name เราก็กด enter ไปสมมติว่าเซฟเป็นไฟล์ชื่อ temp หรือจริงๆเราจะแก้ก็ได้แล้วกด escape ทำไม ผมกดตัว T ย่อมาจาก transfer นะครับเนี่ย แล้วก็ มา เลือก save นะครับตรงนี้กดแท็บก็ได้ตรงนี้นะครับเนี่ยแท็บไปเรื่อยๆนะครับ แท็บ shift tab เนี่ยไปหน้าถอยหลังหรือจะกดตัวอักษรตัวแรกก็ได้ที่เป็นตัวใหญ่เนี่ย นะฮะ เช่น save แล้วผมก็พิมพ์ ว่าเป็น my coffee แบบนี้ .mod ใส่เข้าไปอันนี้เป็น ตัวนามสกุลมาตรฐานนะครับของตัว Multiplan นะครับอย่างน้อยเวอร์ชัน4 ที่ผมใช้เนี่ยนี่คือ ไฟล์มันกด enter ไปแล้วถ้าเราจะออกเราก็มาคลิกที่ quit ตรงนี้ นะครับเนี่ยก็ออกมาละ นะฮะ เรามาดูเมื่อกี้เนี่ยไฟล์ของเราก็คือ mycoffee.mod แล้วก็ start multiplan mp เข้าไป แล้วก็มาเลือกตัว T transfer อาจจะเมาส์คลิกก็ได้ แล้วก็โหลด แล้วตอนที่จะโหลดไฟล์นะครับ ตรงนี้บอกว่าให้ใช้ direction key เนี่ยก็กดลูกศรลงสักอันหนึ่งนะครับ คราวนี้มันก็จะมี choice ให้เลือก นะ อย่างเช่น my coffee เนี่ยเลือกมาตรงนี้กด enter นะครับ ก็จะได้ ตัวข้อมูลพวกนี้กลับมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของ Multiplan นะครับ หรือว่าในที่นี้ถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรหน่อยนึงนะครับ เรามาที่ Windows นี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนสีอะไรต่างๆเนี่ย นะเราก็มาแล้วก็ Paint ตรงนี้นะครับ foreground เบอร์ 3 เนี่ยเราก็เลื่อนลูกศรนะถ้าเป็นเบอร์ 4 แบบนี้ เบอร์ 5 เป็นสีนี้ เบอร์ 6 เป็นสีนี้อาจจะได้ ดูความคลาสสิกหน่อยๆนะครับ แบบสมัยเมื่อก่อนเนี่ย แต่อันนี้ไฮไลท์มันอาจจะดูยากหน่อยหนึ่ง ผมเอากลับมาเป็น ขาวๆดำๆก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะเปลี่ยน background ก็ tap ไป1ครั้งแล้วก็เปลี่ยนนะอันนี้ก็เป็นแบบ น้ำเงินน้ำเงินนะครับเนี่ยกดลูกศรไปทางขวาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีได้ นะอันนี้ก็คือ interface แบบเก่า นะครับแล้วมาเมนูนะครับ เมนูก็คือตอนนี้เป็นสีอัมพันธ์ข้างล่างเนี่ยก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนนะแต่เป็นสีเขียวงี้ก็ได้นะฮะ กด enter นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานตัว Multiplan นะครับ ผม quit อันนี้ออกไป แล้วก็กด Y save แล้วกัน overwrite กด Y นี่ interface แบบเก่า อันนี้ ย่อกลับมา เดี๋ยวให้ดู Excel นะครับ เนี่ย ถ้าเป็น Excel ปัจจุบันนะครับ ก็เนี่ย เป็นสไตล์ default เป็นตัว ABC เป็นคอลัมน์ เราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เรามาที่ไฟล์ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ option เนี่ย เราจะเห็นว่าเนี่ย มันจะมี R1C1 สไตล์เนี่ย ตรงนี้ถ้าเราอยากจะใช้แบบสไตล์ Multiplan นะครับ ก็มาคลิกตรงนี้ R1C1 คราวนี้ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นเลข 1 2 3 ละ เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วเราก็สามารถเขียนสูตรมาเมื่อกี้เลยนะครับ ถ้าเราพิมพ์มาเนี่ย Mocha Latte เนี่ย แล้วเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ อันนี้ unit ที่ ขายแล้วก็ราคาอ๋ออันนี้ราคาสมมติ60 70 40แล้วตรงนี้เราใส่สูตรก็พิมพ์เท่ากับ ตัวนี้เห็นไหมครับ จะเห็นเป็น RC style เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ย ก็คือไปทางซ้าย 2 คอลัมน์ แล้วก็อยู่ที่แถวเดียวกัน คูณด้วยไปทางซ้าย 1 คอลัมน์ เนี่ยแล้วสูตรนี้เราก็ copy ลงมาได้กด Ctrl D dog เห็นไหมครับ Relative Absolute ก็ทำงานปกติ นะฮะนั้นอันนี้ก็คือแบบอารมณ์ Excel นะครับ ซึ่งก็มีบรรพบุรุษมาจากตัว Multiplan นั่นเองนะครับ นะ Multiplan นะครับ ต้นตำรับของตัว Excel ก็หวังว่าจะได้เกร็ดความรู้นะครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของซอฟต์แวร์ spreadsheet จากค่ายของ Microsoft กันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ